การทำฟาร์มนะคะจัดเป็นการทำธุรกิจทางการเกษตรลักษณะหนึ่งนะคะ ซึ่งการทำธุรกิจนะคะโดยทั่วไปเนี่ยย่อมปรารถนาผลกำไรเป็นสิ่งสำคัญค่ะ ดังนั้นนะคะการวิเคราะห์ผลกำไรหรือว่าขาดทุนนะคะ ก็เป็นส่วนหนึ่งของการวิเคราะห์ผลการทำฟาร์มค่ะ ซึ่งจะทำให้เราทราบว่านะคะการทำฟาร์มของเราเนี่ยประสบความสำเร็จหรือไม่ ซึ่งจุดเริ่มต้นนะคะของข้อมูลนะคะที่เราจะนำมาวิเคราะห์ผลการทำฟาร์ม ก็คือการบันทึกกิจการฟาร์มค่ะ ดังนั้นเรามาดูสิคะว่าความหมายประเภท และก็ตัวอย่างของการบันทึกกิจการฟาร์มมีอะไรกันบ้างค่ะ
หลังจากที่เกษตรกรตัดสินใจที่จะทำฟาร์มแล้วเนี่ยนะคะก็ต้องมีการวางแผน แล้วก็ไปดำเนินงาน แล้วก็มีการควบคุมกิจการฟาร์มนะคะ ซึ่งกิจกรรมที่สำคัญประการหนึ่งก็คือการบันทึกกิจการฟาร์มนะคะ ซึ่งการบันทึกกิจการฟาร์มเนี่ยก็หมายถึงการจดข้อมูล รายละเอียดต่างๆ เกี่ยวกับกิจกรรม แล้วก็การดำเนินงานฟาร์มในด้านต่างๆนะคะ ซึ่งการบันทึกกิจการฟาร์มเนี่ยก็จะทำให้เกษตรกรทราบถึงทรัพย์สินนะคะทรัพยากรฟาร์มต่างๆ ที่เกษตรกรมีอยู่ รายรับรายจ่ายของฟาร์มนะคะ ซึ่งข้อมูลที่ได้จากการจดบันทึกเนี่ยเกษตรกรก็สามารถที่จะนำไปวิเคราะห์ผลการทำฟาร์มนะคะ แล้วก็สามารถที่จะนำไปใช้ปรับปรุงแก้ไขการดำเนินงานฟาร์มในรอบต่อๆไปได้ค่ะสำหรับประเภทของการบันทึกกิจการฟาร์มนะคะ ก็จะแบ่งออกเป็นสองหมวดใหญ่ๆนะคะ ประเภทแรกก็คือการบันทึกบัญชีฟาร์มนะคะ ซึ่งการบันทึกบัญชีฟาร์มก็จะประกอบด้วยการบันทึกทรัพย์สินและหนี้สิน และก็เงินสดของฟาร์มสำหรับทรัพย์สินเนี่ยเกษตรกรก็ต้องบันทึกว่ามีทรัพย์สินอะไรบ้างในฟาร์มของตัวเองนะคะ เช่นที่ดิน มีที่ดินกี่แปลง มีลักษณะเป็นยังไงนะคะ ที่ดินราบลุ่ม ที่ดอนนะคะ แล้วก็ส่วนทรัพย์สินอื่นๆก็จะเป็นเช่นพวกเครื่องจักรและอุปกรณ์ต่างๆ เช่นมีแทรกเตอร์ มีเครื่องสูบน้ำนะคะ อันนี้ก็ต้องจดบันทึกให้หมดนะ แล้วก็นับหนี้สินนะ เกษตรกรมีหนี้สินจากอะไรบ้าง เช่นเป็นหนี้สินเงินกู้นะ กู้มาจากแหล่งไหน เช่นกู้มาจากธกส กู้มาจากสหกรณ์การเกษตรนะ กู้เมื่อไหร่ วงเงินกู้เท่าไหร่นะ ส่วนเงินสดก็เป็นเงินสดที่เกษตรกรมีอยู่นะคะ ก็ต้องจดบันทึกไว้ด้วย การจดบันทึกอีกประเภทหนึ่งก็คือการจดบันทึกเกี่ยวกับรายรับและรายจ่ายของฟาร์ม ก็คือรายรับเมื่อไหร่ที่เกษตรกรมีรายได้จากการขายผลผลิตนะ ก็จดบันทึกไว้ว่ามีรายได้เท่าไหร่นะ ราคาผลผลิตเป็นเท่าไหร่ ปริมาณผลผลิตที่ขายไปเป็นเท่าไหร่นะ ส่วนรายจ่ายก็จดบันทึกณวันที่เกิดรายจ่ายขึ้น เช่นไปซื้อปุ๋ย ซื้ออาหารสัตว์นะ ซื้อสารเคมีต่างๆนะ อันนี้ก็เป็นหมวดแรกก็คือการบันทึกบัญชีฟาร์ม ส่วนอีกหมวดหนึ่งนะ หมวดย่อยอีกหมวดหนึ่งก็คือการบันทึกเกี่ยวกับการผลิตพืชสัตว์นะ ที่เกษตรกรทำในฟาร์ม การจดบันทึกนะก็ต้องดูว่าเออจดว่ามี การผลิตพืชเนี่ยนะคะมีแผนผังของฟาร์มเป็นยังไงนะคะลักษณะของผังฟาร์ม แล้วก็เออในแต่ละแปลงเนี่ยมีการผลิตพืชนะพันธุ์ที่ปลูกคือพันธุ์อะไร ปลูกเมื่อไหร่นะเก็บเกี่ยวเมื่อไหร่นะได้ผลผลิตเท่าไหร่นะอันนี้ เกี่ยวกับทางด้านสัตว์เหมือนกันนะก็เป็นการบันทึกเกี่ยวกับจำนวนสัตว์ที่มีพันธุ์สัตว์นะผลผลิตของสัตว์ที่ได้อันนี้เป็นตัวอย่างนะคะอีกอันนึงก็คือเป็นการบันทึกเกี่ยวกับแรงงานของฟาร์มซึ่งแรงงานที่ใช้ในการทำฟาร์มเนี่ยก็มีทั้งแรงงานคนแรงงานคนนี้ก็จะมีทั้งแรงงานในครอบครัวแล้วก็แรงงานจ้างนะก็ควรจะจดบันทึกว่าเออในกิจกรรมของการปลูกพืชและก็เลี้ยงสัตว์เนี่ยมีการใช้แรงงานมากน้อยแค่ไหนเช่นชั่วโมงการใช้งานนะคะแล้วก็แรงงานจ้างจ้างคนมากี่คน นะคะแล้วก็ทำในกิจกรรมอะไรบ้างนอกจากนี้ก็จะมีเกี่ยวกับแรงงานของเครื่องจักรนะอันนี้ก็ต้อง จดมีการจดบันทึกให้ครบถ้วนนะคะซึ่งจะได้เป็นประโยชน์ต่อการนำไปวิเคราะห์ต่อไปนะคะ
ค่ะทรัพย์สินฟาร์มของ Grand Monte นะคะเราก็จะมีบันทึกเป็นรายการ มีชื่อของทรัพย์สิน จำนวนนะคะแล้วก็มีเป็นบัญชียกตัวอย่างทรัพย์สินของฟาร์มแล้วก็ถ้าเป็นชิ้นใหญ่ๆก็อย่างเช่นรถแทรกเตอร์นะคะเครื่องตัดหญ้าเครื่องหว่านปุ๋ย เสาเสาองุ่นเสาเกษตรแบบนี้ก็ถือว่าเป็นทรัพย์สินนะคะเพราะว่ามูลค่ามันสูงมากเราก็จะมีบันทึกทุกปีถ้ามีการเสียหายเราก็หัวหน้าแผนกก็จะต้องแจ้งตัดทรัพย์สินเสียหายออกให้ฝ่ายบัญชีทราบและทุกปีเราก็จะมีการทำ budget ทรัพย์สินนะคะก็คือ plan ว่าในปีหน้าเนี่ยเราจะมีการซื้อทรัพย์สินอะไรบ้างแล้วเราก็จะเอาตัวเลขนี้ไปดูผลประกอบการของบริษัทแล้วก็จะดูว่าเราสามารถซื้อทรัพย์สินสำหรับปีถัดไปได้หรือไม่ก็เราก็จะต้องทำบันทึกพวกนี้ให้ให้ละเอียดนะคะเพราะว่า อย่างองุ่นเนี่ยมันจะเป็นพืชที่เรียกว่าต้นทุนค่อนข้างสูงแล้วส่วนใหญ่ก็จะเป็นพวกทรัพย์สินนี้เองนะคะเราก็จะต้องจะต้องบันทึกให้ละเอียดค่ะเรื่องการบันทึก รายได้รายจ่ายนะคะเอาเป็นรายจ่ายก่อนเพราะว่าไซเคิลของการปลูกต้นองุ่นเนี่ยกว่าจะได้เก็บผลผลิตคือมันหนึ่งปีเพราะฉะนั้นเราจะนับว่าเรามีรายจ่ายเนี่ยเป็นหนึ่งปีเลยกว่าที่เราจะได้รายได้ตอนที่เก็บผลผลิตนะคะ อย่างรายจ่ายเนี่ยเราก็จะต้องมีบันทึก ทุกรายการถ้าแผนกไร่เราต้องการมีการสั่งซื้อวัสดุอุปกรณ์อะไรก็แล้วแต่เนี่ยก็จะต้องมีการขออนุมัติซื้อพอได้ได้รับการอนุมัติแล้วนะคะทางแผนกจัดซื้อก็จะมีการจัดซื้อแล้วก็พอของมาส่งมีการตรวจเช็คเราก็จะบันทึกเป็นเป็นในบัญชีรายจ่าย เราจะทำบัญชีรายจ่ายนี่ทุกๆเดือนนะคะ แล้วก็จะสรุปบัญชีรายจ่ายเนี่ยหลังจากเก็บผลผลิตเสร็จแล้ว นั่นก็คือประมาณช่วงเดือนมีนาคม พอองุ่นพวงสุดท้ายเก็บเราก็จะสรุปจบของปีนั้นนะคะ ค่ะในส่วนของรายได้นะคะ เราก็จะมีรายได้เมื่อเราทำการเก็บองุ่น นั่นก็คือรอ หนึ่งปีนะคะในในรอบของมันอพอเราเก็บองุ่นพวงสุดท้ายแล้ว นั่นก็จะเป็นประมาณช่วงเดือนมีนานะคะ เราก็จะเริ่มรวบรวมรายจ่ายแล้วเราก็จะคำนวณรายได้ การดูแลองุ่นแต่ละแปลงเนี่ยก็จะไม่เหมือนกันนะคะ มันขึ้นอยู่กับพันธุ์องุ่น วิธีการจัดการของแปลงแปลงนั้นด้วย เพราะฉะนั้นต้นทุนหรือหรือจริงๆรายได้ของการ ได้ผลิตองุ่นแต่ละพันธุ์เนี่ยมันก็จะไม่ไม่ตรงกันค่ะ เราก็จะต้องเอารายจ่ายทุกอย่างเนี่ยมาคำนวณแต่ละแปลงแยกกันค่ะ แล้วองุ่นนี้เราก็จะส่งต่อไปในโรงแปรรูปของเราหรือว่า winery ของเราค่ะ ค่ะ การบันทึกการผลิตของไร่เรานะคะ เราจะมีสองส่วนด้วยกัน ก็จะมีฝ่ายไร่องุ่น แล้วก็การบันทึกการผลิตในการบ่มไวน์นะคะ ในการทำไวน์ ของฝ่ายไร่เนี่ยเราก็จะมีบันทึก ทุกวันนะคะ บันทึกประจำวัน ว่าเรามีปฏิบัติงานอะไรบ้าง มีเจ้าหน้าที่คนไหนที่ปฏิบัติงาน พนักงานคนไหนนะคะ แล้วก็งานแต่ละอย่างที่เราทำในวันนั้นเนี่ยมีรายการอะไรบ้าง ใช้พนักงานกี่คนค่ะ ก็จะละเอียดมาก แล้วเราก็จะมีบันทึกอย่างการตรวจเช็คแปลง เราจะทำกันสองครั้งต่ออาทิตย์นะคะ อันนี้ก็จะเป็นการเดินเช็คตรวจโรคหรืออะไรต่างๆนะคะ อันนี้ก็จะมีบันทึก เราก็จะมีแพลนงานประจำอาทิตย์ด้วยนะคะ แล้วก็ แพลนงานประจำปีแน่นอน เราก็ต้องมีแพลนงานประจำปี แล้วก็ พอเราถึงช่วงเก็บผลผลิตนะคะ สรุปจบเก็บผลผลิตเดือนมีนาคม เราก็จะต้องเอาข้อมูลทุกอย่างที่เราบันทึกทั้งปีเนี่ยมาคำนวณเป็นค่าใช้จ่ายในในการผลิตนะคะ อันนี้มันก็เกี่ยวเกี่ยวข้องกัน ส่วนหลังจากนั้นเราก็จะนำองุ่นไปแปรรูปเป็นไวน์นะคะ ในโรงบ่มไวน์เราก็จะมีการบันทึกการผลิตตั้งแต่ขั้นตอนแรกเลย ตั้งแต่เราเริ่ม แยกก้านองุ่นออก มีการบีบน้ำองุ่นนะคะ บันทึกเลยว่าองุ่นแบตช์นั้นเนี่ยอยู่ในถังไหนบ้าง มีการปฏิบัติอะไรกับองุ่นนั้นบ้าง ไวน์นั้นเข้าไปบ่มในถังอะไรต่อ ในถังโอ๊ก คือจะเป็นบันทึก ทุกครั้งที่มีการทำงานกับไวน์นะคะ แล้วพอถึงขั้นตอนสุดท้ายก็คือการบรรจุขวด แล้วก็จะมีการ คิว เอ คิว ซี มีการวิเคราะห์ แลบ ซึ่งเราก็จะมีบันทึกเช่นเดียวกัน พอลงขวดเสร็จเรียบร้อย เราก็จะมีบันทึกจำนวนที่เราผลิตได้ แล้วต้นทุนไวน์เนี่ยเราก็จะต้องนำต้นทุนองุ่นมาคำนวณพร้อมกับ ค่าใช้จ่ายในการผลิตอื่นๆด้วยค่ะ
จากการที่เกษตรกรนะจดบันทึกเกี่ยวกับทรัพย์สินฟาร์มนะการจดบันทึกเนี่ยนอกจากจะจดบันทึกในแง่ของจำนวนที่เกษตรกรมีอยู่แล้วเนี่ยเกษตรกรก็จะต้องตีมูลค่าให้กับทรัพย์สินนั้นด้วยนะคะว่ามีมูลค่ามากน้อยแค่ไหน ซึ่งการประเมินมูลค่าทรัพย์สินฟาร์มเนี่ยมีทั้งหมดด้วยกันห้าวิธีนะคะวิธีแรกก็คือประเมินมูลค่าตามต้นทุนที่ซื้อมาว่าเกษตรกรซื้อทรัพย์สินมาเนี่ยเป็นมูลค่าเท่าไหร่นะคะเช่นที่ดินเนี่ยซื้อมามูลค่าไร่ละ สามหมื่น บาทนะก็จดบันทึกตีมูลค่าว่าเป็นไร่ละ สามหมื่น บาทนะคะ ส่วนวิธีที่สองก็เปรียบเทียบประเมินมูลค่าทรัพย์สินฟาร์มโดยเปรียบเทียบต้นทุนกับราคาตลาดแล้วก็เลือกวิธีที่ต่ำกว่านะคะวิธีนี้เป็นวิธีที่ตีมูลค่าแบบปลอดภัยไว้ก่อนเพราะบางครั้งเนี่ยทรัพย์สินก็จะมีการเปลี่ยนแปลงราคาได้นะคะเราก็เปรียบเทียบว่าตอนที่ซื้อมาเป็นราคาหนึ่งแต่ถ้าราคาตลาดเป็นอีกราคาหนึ่งนะถ้าราคามันลดลงเราก็อาจจะใช้ราคาตลาดนะเป็นการประเมินมูลค่าทรัพย์สินฟาร์มในปีนั้นๆนะคะ ส่วนวิธีที่สามก็คือประเมินมูลค่าตามราคาขายสุทธินะคะก็คือการประเมินมูลค่าทรัพย์สินโดยเอาราคาตลาดนะแล้วก็หักด้วยค่าใช้จ่ายในการขายนะคะก็จะเป็นทรัพย์สินฟาร์มซึ่งเอ่อเป็นตามราคาที่แท้จริงนะคะอันนี้ก็คือวิธีที่สามส่วนวิธีที่สี่นะคะก็คือการประเมินมูลค่าทรัพย์สินฟาร์มตามต้นทุนที่จะใช้ในการสร้างใหม่นะคะซึ่งวิธีนี้นะคะก็จะเป็นการประเมินทรัพย์สินที่มีอายุการใช้งานนานนะคะแล้วเราก็มีการหักค่าเสื่อม ของทรัพย์สินด้วยนะคะซึ่งการคิดค่าเสื่อมราคาของทรัพย์สินเนี่ยก็คือเป็นการลดมูลค่าทรัพย์สินที่ซื้อมาแต่ละปีนะคะเพราะว่าการทรัพย์สินที่ซื้อมาเมื่อใช้งานไปก็ต้องมีการเสื่อมสภาพ ซึ่งวิธีการคิดค่าเสื่อมราคาทรัพย์สินเนี่ยมีอยู่สามวิธีด้วยกันนะคะวิธีแรกก็คือการคิดค่าเสื่อมราคา โดยวิธีเส้นตรงนะคะส่วนวิธีที่สองก็คือการ คิดค่าเสื่อมราคาโดยวิธีอัตราสองเท่าของอัตราเส้นตรง ส่วนวิธีที่สามนะคะก็คือการคำนวณค่าเสื่อม โดยวิธีการลดค่าเสื่อมตามอัตราส่วนของอายุการใช้งานคงเหลือเมื่อเราเอาค่าเสื่อมเนี่ยมาหัก เอ่อค่าเสื่อมในแต่ละปีที่ผ่านมามาหักนะคะก็จะเป็นมูลค่าทรัพย์สินคงเหลือในปีนั้นๆนะคะการประเมินมูลค่าทรัพย์สินฟาร์มวิธีที่ห้านะคะก็คือการประเมินความสามารถในการให้ผลตอบแทนนะคะก็คือมีสูตรว่า V เท่ากับ A ส่วน R V ก็คือมูลค่าของทรัพย์สินฟาร์ม A ก็คือรายได้สุทธินะคะ ส่วน R ก็คืออัตราผลตอบแทนจากการลงทุนนะคะเมื่อแทนค่าสูตรนะเอาข้อมูลที่มีอยู่ไปแทนค่าสูตรก็จะได้มูลค่าทรัพย์สินฟาร์มประเภทนั้นๆนะคะอันนี้ก็คือการประเมินมูลค่าทรัพย์สินฟาร์มวิธีต่างๆซึ่งการประเมินแต่ละวิธีเนี่ยก็มีความเหมาะสมกับทรัพย์สินแต่ละประเภทนะคะ
ในการวิเคราะห์ผลการทำฟาร์มนะคะ เกษตรกรต้องทำความเข้าใจคำอยู่สองคำด้วยกันนะคะ หนึ่งคือต้นทุนและก็ผลตอบแทนค่ะ ซึ่งการวิเคราะห์ต้นทุนและผลตอบแทนเนี่ยจะทำให้เราทราบว่าในการผลิตสินค้าเกษตรชนิดใดชนิดหนึ่งเนี่ยมีผลกำไรเท่าไหร่นะคะ นอกจากนี้แล้วเนี่ยสามารถนำผลการวิเคราะห์ฟาร์มเนี่ยไปเป็นแนวทางนะคะ ในการปรับปรุงประสิทธิภาพการดำเนินงานของฟาร์มให้มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น รวมทั้งเป็นแนวทางนะคะ ในการตัดสินใจในการดำเนินกิจการต่างๆภายในฟาร์มนะคะ ดังนั้นเรามาดูความหมายและก็ประเภทนะคะ ของต้นทุนการผลิตค่ะ ว่ามีอะไรบ้างค่ะ
ในการผลิตพืชหรือสัตว์ต่างๆเนี่ยนะคะ เกษตรกรก็ควรจะมีการวิเคราะห์ ต้นทุนและผลตอบแทนจากการผลิตนะคะสำหรับต้นทุนการผลิตเนี่ยก็หมายถึงมูลค่าปัจจัยการผลิตต่างๆ ที่ที่เกษตรกรนำมาใช้ในการทำผลิตพืชและสัตว์แต่ละชนิดนะคะ สำหรับการจำแนกประเภทของต้นทุนการผลิตประเภทแรกนะคะ ก็จะเป็นการจำแนกต้นทุนการผลิตตามความสัมพันธ์ที่มีต่อปริมาณกิจกรรมนะคะ ซึ่งก็จะจำแนกเป็นต้นทุนผันแปรกับต้นทุนคงที่ สำหรับต้นทุนผันแปรเนี่ยก็จะหมายถึงต้นทุนการผลิตนะที่แปรเปลี่ยนไปตามปริมาณกิจกรรม ก็คือถ้ามีการผลิตมาก ก็จะมีการใช้ต้นทุนประเภทนี้มากนะคะ เช่น เมล็ดพันธุ์ เป็นค่าใช้จ่ายเกี่ยวกับเมล็ดพันธุ์ ปุ๋ย อาหารสัตว์แบบพวกนี้นะคะ ส่วนต้นทุนคงที่ก็จะเป็นต้นทุนที่ไม่ผันแปรไปตามกิจกรรม ปริมาณการผลิตนะก็คือไม่ว่าจะผลิตมากหรือผลิตน้อยก็จะมีต้นทุนประเภทนี้นะคะ ก็เช่นเกี่ยวกับค่าใช้จ่ายเกี่ยวกับที่ดิน หรือค่าเสื่อมราคาโรงเรือน เครื่องจักรอุปกรณ์ต่างๆนะคะสำหรับการผลิตของเกษตรกรเนี่ยก็จะแบ่งเป็นระยะสั้นและระยะยาวนะคะ ในการผลิตระยะสั้นเนี่ยต้นทุนทุกชนิดเนี่ยก็จะมีการเปลี่ยนแปลงได้นะคะ เป็นต้นทุนผันแปรและต้นทุนคงที่ แต่สำหรับการผลิตในระยะยาวแล้วเนี่ยต้นทุนทุกชนิดนะก็จะเป็นต้นทุนผันแปรทั้งหมดนะก็คือเกษตรกรเนี่ยสามารถที่จะปรับเปลี่ยนปริมาณการใช้ปัจจัยการผลิตได้ทุกชนิดนะคะ เพราะในระยะยาวเนี่ยจะมีแต่ต้นทุนผันแปรเท่านั้นจะไม่มีต้นทุนคงที่ค่ะ การจำแนกต้นทุนการผลิตประเภทที่สองนะคะก็จะเป็นการจำแนกตามลักษณะการใช้จ่ายของผู้ผลิต ก็จำแนกเป็นต้นทุนที่เป็นเงินสด และต้นทุนที่ไม่เป็นเงินสดนะคะสำหรับต้นทุนที่เป็นเงินสดก็คือต้นทุนที่เกษตรกรต้องซื้อหามาจากภายนอกฟาร์มนะคะ เช่นไปซื้อปุ๋ยอาหารสัตว์เมล็ดพันธุ์มาใช้ในการผลิตสำหรับต้นทุนที่ไม่เป็นเงินสดนะคะก็หมายถึงต้นทุนที่เกษตรกรเนี่ยไม่ได้ซื้อหามาแต่เป็นปัจจัยการผลิตต่างๆ ที่เกษตรกรมีอยู่แล้วภายในฟาร์มนะคะ เช่นค่าใช้จ่ายเกี่ยวกับการใช้แรงงานในครอบครัว หรือว่าที่ดินที่เกษตรกรมีอยู่แล้วนะคะ แต่ถึงแม้เกษตรกรจะไม่ต้องซื้อหาปัจจัยการผลิตเหล่านี้มาใช้ในการทำฟาร์มนะก็ต้องมีการประเมินค่าใช้จ่ายสำหรับปัจจัยการผลิตเหล่านี้ด้วยนะคะ ที่เราเรียกว่าค่าเสียโอกาส เช่นค่าใช้จ่ายเกี่ยวกับแรงงานในครอบครัวเนี่ยก็ต้องประเมินให้เท่ากับอัตราจ้างนะคะสำหรับค่าใช้ที่ดินก็ประเมินเท่าให้เท่ากับค่าเช่าที่ดินก็คือถ้าเกษตรกรไม่มีที่ดินของตัวเองก็ต้องไปเช่าที่ดินมาใช้ในการทำฟาร์มเหมือนกัน สำหรับต้นทุนที่ไม่เป็นเงินสดอีกประเภทหนึ่งนะก็คือค่าเสื่อมราคาอันนี้ในทางบัญชีเนี่ยการใช้ทรัพย์สินถาวรต่างๆต้องมีค่าเสื่อมราคานะคะก็จะจำแนกอยู่ในเป็นประเภทค่าใช้จ่ายที่ไม่เป็นเงินสดนะคะ สำหรับต้นทุนอีกประเภทหนึ่งนะคะก็จำแนกตาม ความสัมพันธ์ของต้นทุนกับปริมาณการผลิตนะอันนี้จำแนกได้เจ็ดลักษณะนะคะก็คืออันแรกคือต้นทุนผันแปรรวมก็คือต้นทุนผันแปรทั้งหมดนะในที่ใช้จ่ายไปในค่าใช้จ่ายต่างๆเนี่ยเอามารวมกันก็เป็นต้นทุนผันแปรรวมนะคะต่อไปก็คือต้นทุนคงที่รวมก็คือต้นทุนเกี่ยวกับปัจจัยการผลิตคงที่ต่างๆรวมกันนะคะ ต้นทุนประเภทที่สามก็คือต้นทุนการผลิตรวม ได้จากต้นทุนผันแปรรวมกับต้นทุนคงที่รวมนะคะก็เป็นต้นทุนการผลิตรวม ต่อไปก็คือต้นทุนผันแปรเฉลี่ยนะเอาต้นทุนการผลิต ผันแปรทั้งหมดเนี่ยหารด้วยปริมาณผลผลิตที่ได้ อีกประเภทหนึ่งก็คือต้นทุนคงที่เฉลี่ยนะก็คือเอาต้นทุนคงที่รวมทั้งหมดเนี่ยหารด้วยปริมาณผลผลิตที่ผลิตได้นะคะ อีกประเภทหนึ่งก็คือต้นทุนการผลิตรวม มาจากต้นทุนการผลิตทั้งหมดหารด้วยปริมาณผลผลิตที่ผลิตได้นะคะส่วนต้นทุนประเภทสุดท้ายก็คือต้นทุนเพิ่มหรือต้นทุนส่วนเพิ่มก็คือต้นทุนที่การผลิตที่เพิ่มขึ้นนะคะเมื่อผู้ผลิตเนี่ยเพิ่มปริมาณการผลิตเพิ่มขึ้นอีกหนึ่งหน่วยนะคะ
เอาละค่ะมาถึงขั้นตอนสำคัญนะคะของการวิเคราะห์ผลการทำฟาร์มกันแล้วนะคะซึ่งการวิเคราะห์ผลการทำฟาร์มเนี่ยจะทำให้เกษตรกรนะคะรู้สถานะค่ะผลของการดำเนินงานภายในฟาร์มนะคะว่าอยู่ในระดับใดดังนั้นนะคะเราสามารถนำผลการวิเคราะห์นะคะมาพัฒนาและก็ปรับปรุงการทำงานของฟาร์มค่ะสิ่งสำคัญนะคะเราต้องเข้าใจความหมายนะคะแล้วก็ขอบเขตนะคะของผลการวิเคราะห์การทำฟาร์มให้ถ่องแท้กันก่อนค่ะ
หลังจากที่เกษตรกรได้ทำฟาร์มเสร็จสิ้นแล้วนะคะมีการบันทึกกิจการฟาร์มแล้วก็จะต้องมีการวิเคราะห์ผลการทำฟาร์มซึ่งการวิเคราะห์ผลการทำฟาร์มก็คือการนำข้อมูลที่ได้จากการบันทึกกิจการฟาร์มในด้านต่างๆเนี่ยมาตามการวิเคราะห์นะในประเด็นต่างๆซึ่งผลการวิเคราะห์เนี่ยก็จะทำให้เกษตรกรทราบถึงผลประกอบการทำฟาร์มนะคะซึ่งข้อมูลที่ได้จากการวิเคราะห์ก็จะได้นำมาใช้ในการปรับปรุงกิจการฟาร์มในขั้นตอนต่อๆไปนะคะ สำหรับขอบเขตของการวิเคราะห์ผลการทำฟาร์มเนี่ยสามารถที่จะจำแนกออกเป็นสามด้านใหญ่ๆนะคะ ประการแรกก็คือการวิเคราะห์ผลการทำฟาร์มจากงบการเงินนะคะซึ่งจะวิเคราะห์จากงบแสดงฐานะการเงินและก็งบกำไรขาดทุนการวิเคราะห์ด้านที่สองนะคะก็คือการวิเคราะห์ประสิทธิภาพของการทำฟาร์ม ซึ่งจะวิเคราะห์ทั้งประสิทธิภาพทางกายภาพ และก็ประสิทธิภาพทางเศรษฐกิจ ส่วนการวิเคราะห์ในด้านที่สามนะคะ ก็การวิเคราะห์ผลการทำฟาร์มเชิงเปรียบเทียบ แล้วก็เชิงแนวโน้มค่ะ
ในส่วนของคำตอบนะคะที่จะตอบเราได้ว่านะฟาร์มของเราเนี่ยมีกำไรหรือว่าขาดทุนนะคะสามารถทำได้โดยนะคะเราเจาะลึกลงไปในเรื่องของการวิเคราะห์งบการเงินค่ะซึ่งในปัจจุบันนะคะกิจการฟาร์มขนาดกลางหรือขนาดเล็กเองก็จะมักนิยมนะคะวิเคราะห์งบการเงินกันนะคะในส่วนของงบแสดงฐานะการเงินหรือว่างบกำไรหรือว่าขาดทุนนะคะดังนั้นเรามาดูสิคะว่าความหมายองค์ประกอบและก็ขั้นตอนการวิเคราะห์งบการเงินเนี่ยเป็นอย่างไรค่ะ
สำหรับการวิเคราะห์งบการเงินนะคะ ก็หมายถึงกระบวนการค้นหาข้อเท็จจริงเกี่ยวกับฐานะการเงิน และผลการดำเนินงานของกิจการฟาร์ม โดยใช้เครื่องมือต่างๆ มาทำการประเมินนะคะ สำหรับการวิเคราะห์งบการเงินในที่นี้เราก็จะวิเคราะห์สองงบนะ ก็คืองบแสดงฐานะการเงิน และก็งบกำไรขาดทุนนะคะ สำหรับงบการเงินนะคะ ก็หมายถึงรายงานทางการเงินที่แสดงข้อมูลอันเป็นผลมาจากการประกอบกิจการฟาร์มนะคะสำหรับงบงานการเงินอันแรกที่จะพูดถึงนะคะ ก็คืองบแสดงฐานะการเงิน งบแสดงฐานะการเงินเนี่ยเป็นรายงานทางการเงินที่จัดทำขึ้นนะเพื่อแสดงฐานะการเงินนะคะว่าฟาร์มมีทรัพย์สินหนี้สินแล้วก็ส่วนของเจ้าของเนี่ยเป็นปริมาณมากน้อยแค่ไหนนะคะ ซึ่งงบแสดงฐานะการเงินเนี่ยจะจัดทำณวันใดวันหนึ่งนะคะ ซึ่งอาจจะเป็นวันสิ้นปีคือ สามสิบเอ็ด ธันวาคม หรือวันที่ หนึ่ง มกราคม หรือวันอื่นๆนะที่เหมาะสมสำหรับเกษตรกรนะคะ สำหรับองค์ประกอบของงบแสดงฐานะการเงินนะก็ส่วนแรกก็คือจะเป็นส่วนของทรัพย์สินนะคะ ทรัพย์สินก็จะประกอบด้วยทรัพย์สินหมุนเวียน และทรัพย์สินไม่หมุนเวียนนะคะ สำหรับทรัพย์สินหมุนเวียนนะตัวอย่างเช่นเงินสดนะปัจจัยการผลิตที่เกษตรกรมีอยู่ในฟาร์มนะ ณวันที่จัดทำแสดงงบฐานะการเงินนะ แล้วก็ทรัพย์สินหมุนเวียนอื่นเช่นผลผลิตคงเหลือในฟาร์มนะคะ ส่วนทรัพย์สินไม่หมุนเวียนก็จะเป็นพวกทรัพย์สินถาวรต่างๆ เช่นที่ดิน อาคาร เครื่องสูบน้ำ อุปกรณ์ที่มีอยู่ในฟาร์ม ซึ่งได้จากการประเมินมูลค่าทรัพย์สินฟาร์ม ณวันที่จัดทำแสดงงบฐานะการเงินนะคะ ส่วนหนี้สินก็จะจำแนกเป็นหนี้สินหมุนเวียนและหนี้สินไม่หมุนเวียนนะคะ หนี้สินหมุนเวียนก็เช่นหนี้สินเช่นเกษตรกรมีหนี้สินระยะสั้นนะคะ ก็จัดอยู่ในประเภทหนี้สินหมุนเวียน ส่วนหนี้สินไม่หมุนเวียนก็จะเป็นหนี้สินระยะยาว ซึ่งเกษตรกรอาจจะกู้มานะเพื่อใช้ซื้อที่ดินนะคะ ซื้อทรัพย์สินถาวรต่างๆนะคะ หลังจากที่เอาทรัพย์สินรวมนะคะ หักด้วยหนี้สินรวมก็จะเป็นส่วนของเจ้าของนะคะ อันนี้ก็คือองค์ประกอบของ เอ่อ งบแสดงฐานะการเงินนะคะ สำหรับงบกำไรขาดทุนนะคะ ก็คือบัญชีสรุปรายรับและรายจ่ายของฟาร์มในช่วงระยะเวลาที่กำหนดนะคะ ซึ่งจะนิยมทำในช่วง หนึ่ง ปีนะคะ เช่น ตั้งแต่วันที่ หนึ่ง มกราคม ถึงวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคมนะคะ ซึ่งข้อมูลที่จะนำมาทำงบกำไรขาดทุนเนี่ยก็มาจากการบันทึกกิจการฟาร์มนะคะ เมื่อเกษตรกรนำรายรับนะลบด้วยรายจ่ายก็จะแสดงถึงผลกำไรของการทำฟาร์มนะคะ
การวิเคราะห์ผลการทำฟาร์มจากงบแสดงฐานะการเงินนะคะ ในทางการจัดการฟาร์มจะมีวัตถุประสงค์ของการวิเคราะห์สองอย่างด้วยกันนะคะ ก็คือการวิเคราะห์สภาพคล่อง และก็การวิเคราะห์ความสามารถในการชำระหนี้ค่ะสำหรับการวิเคราะห์สภาพคล่องนะคะ สภาพคล่องนะคะก็คือความสามารถของกิจการ ในการที่จะเปลี่ยนแปลงสินทรัพย์ให้เป็นเงินสด แล้วนำไปชำระหนี้ในระยะสั้นค่ะ ดังนั้นนะคะ สินทรัพย์ไหนนะคะ ที่สามารถเปลี่ยนเป็นเงินสดได้ง่าย แล้วก็รวดเร็ว ก็จะจัดว่าสินทรัพย์นั้นนะคะ มีสภาพคล่องมาก ดังนั้นนะคะ กิจการที่มีสินทรัพย์ที่สามารถเปลี่ยนแปลงเป็นเงินสดได้ง่าย แล้วก็รวดเร็วจำนวนมาก ก็จะถือว่ากิจการนั้นมีสภาพคล่องสูงค่ะสำหรับการวิเคราะห์สภาพคล่องนะคะ เราจะสามารถวิเคราะห์ได้จากอัตราส่วนทุนหมุนเวียนนะคะ อัตราส่วนทุนหมุนเวียนนะคะ ก็จะแสดงถึงความสามารถของกิจการ ในการที่จะเปลี่ยนสินทรัพย์ให้เป็นเงินสด แล้วนำไปชำระหนี้ในระยะสั้นค่ะ ซึ่งเราสามารถวิเคราะห์ได้จากสมการอัตราส่วนทุนหมุนเวียน เท่ากับสินทรัพย์หมุนเวียนหารด้วยหนี้สินหมุนเวียนค่ะ ซึ่งผลจากสมการนะคะ ถ้ามีค่ามากนะคะ กิจการก็จะมีสินทรัพย์หมุนเวียนจำนวนมากนะคะ นั่นก็หมายความว่ากิจการจะมีสภาพคล่องสูง แต่ถ้าผลจากการคำนวณนะคะ มีค่าต่ำหรือว่ามีค่าน้อยกว่า หนึ่ง หรือว่าเท่ากับ หนึ่ง ก็แสดงว่ากิจการนะคะ มีสภาพคล่องต่ำค่ะสำหรับอัตราส่วนอีกอัตราส่วนหนึ่งนะคะ ที่สามารถวิเคราะห์สภาพคล่องได้เช่นกันนะคะ ก็คือเงินทุนหมุนเวียนสุทธิค่ะ เงินทุนหมุนเวียนสุทธินะคะ ก็คือเงินทุนที่กิจการมีไว้ใช้สำรอง ในการดำเนินกิจกรรมต่างๆ ในกิจการนะคะ ซึ่งเงินทุนหมุนเวียนสุทธินี้นะคะ ก็จะเป็นค่าใช้จ่ายในการดำเนินงาน ค่าใช้จ่ายในการซื้อวัตถุดิบ ค่าแรงงาน ค่าจ้างพนักงานค่ะ ซึ่งเงินทุนหมุนเวียนสุทธินะคะ สามารถคำนวณได้จากสมการ เงินทุนหมุนเวียนสุทธิ เท่ากับสินทรัพย์หมุนเวียนลบด้วยหนี้สินหมุนเวียนค่ะ ซึ่งผลจากการคำนวณนะคะ ถ้ามีค่ามากก็จะแสดงว่ากิจการมีสินทรัพย์หมุนเวียนจำนวนมาก นั่นก็หมายความว่ากิจการมีสภาพคล่องสูง จึงไม่จำเป็นที่จะต้องกู้ยืมเงินเพื่อใช้ในการดำเนินงานค่ะ ซึ่งโดยสรุปแล้วนะคะ การวิเคราะห์สภาพคล่องนะคะ ก็คือจะเป็นการวิเคราะห์ความสามารถของกิจการ ในการที่จะเปลี่ยนแปลงสินทรัพย์ ให้เป็นเงินสดแล้วนำไปชำระหนี้ในระยะสั้นค่ะ โดยกิจการที่มีสภาพคล่องสูงนะคะ ก็จะมีความคล่องตัวในการดำเนินกิจการ แล้วก็จะมีความน่าเชื่อถือสูงค่ะ แต่ถ้ากิจการมีความมีสภาพคล่องสูงเกินไป ก็อาจจะทำให้กิจการนะคะ ขาดผลตอบแทนในระยะยาว ในการที่จะสร้างผลประโยชน์จากสินทรัพย์หมุนเวียนที่มีอยู่ได้ค่ะ ดังนั้นนะคะ กิจการที่มีสภาพคล่องสูงมากๆนะคะ ก็อาจจะต้องมีการนำสินทรัพย์หมุนเวียนเหล่านี้ ไปลงทุนเพิ่มเติมเพื่อให้ได้ผลตอบแทนในอนาคตค่ะ การวิเคราะห์ผลการทำฟาร์มจากงบแสดงฐานะการเงินนะคะ เรายังสามารถวิเคราะห์ได้จากความสามารถในการชำระหนี้ของกิจการนะคะ ซึ่งโดยปกติแล้วนะคะ ในการดำเนินกิจการ กิจการจะมีเงินลงทุนจากสองแหล่งด้วยกันนะคะ ก็คือส่วนของเจ้าของกับการก่อหนี้นะคะ ถ้าสัดส่วนของการก่อหนี้นะคะ มากกว่าส่วนของเจ้าของก็จะทำให้กิจการมีความเสี่ยงในการดำเนินงานสูงค่ะ ซึ่งความสามารถในการชำระหนี้นะคะ เราสามารถวิเคราะห์ได้จากอัตราส่วนหนี้สินต่อสินทรัพย์รวมนะคะ ซึ่งเราสามารถวิเคราะห์ได้จากสมการอัตราส่วนหนี้สินต่อสินทรัพย์รวมนะคะ เท่ากับหนี้สินรวมหารด้วยสินทรัพย์รวมค่ะ ซึ่งผลจากสมการนะคะ ถ้าอัตราส่วนนะคะ มีค่าสูงก็แสดงว่ากิจการมีความเสี่ยงในการดำเนินงานสูง แต่ถ้าผลจากการคำนวณมีค่าต่ำ ก็จะหมายความว่ากิจการมีความเสี่ยงในการดำเนินงานต่ำค่ะสำหรับอัตราส่วนต่อไปนะคะ ที่สามารถวิเคราะห์ความสามารถในการชำระหนี้ได้นะคะ ก็คืออัตราส่วนหนี้สินนะคะ ต่อส่วนของเจ้าของค่ะ ซึ่งสมการนี้นะคะ ก็จะอธิบายถึงว่ากิจการนะคะ มีการลงทุนจากหนี้สินคิดเป็นสัดส่วนเท่าใดเมื่อเปรียบเทียบกับส่วนของเจ้าของค่ะ ซึ่งสามารถวิเคราะห์ได้จากสมการอัตราส่วนหนี้สินต่อส่วนของเจ้าของ เท่ากับหนี้สินรวมส่วนด้วยส่วนของเจ้าของนะคะ ถ้าผลลัพธ์จากสมการนะคะ มีค่าสูงนะคะ ก็หมายความว่ากิจการนะคะ ใช้เงินจากการก่อหนี้เป็นจำนวนมาก ทำให้กิจการมีความเสี่ยงในการดำเนินงานสูง แต่ถ้าผลจากสมการมีค่าน้อยนะคะ ก็หมายความว่ากิจการนะคะ ใช้ส่วนของเจ้าของในการลงทุนเป็นส่วนใหญ่ จะทำให้กิจการมีความเสี่ยงในการดำเนินงานต่ำค่ะการวิเคราะห์ผลการทำฟาร์มนะคะ นอกจากที่จะสามารถวิเคราะห์ได้จากงบแสดงฐานะการเงินแล้วนะคะ ยังสามารถวิเคราะห์ได้จากงบกำไรขาดทุนค่ะ ซึ่งในการวิเคราะห์ผลการทำฟาร์มจากงบกำไรขาดทุนนะคะ ก็จะแสดงให้เห็นว่ากิจการมีผลตอบแทนจากการดำเนินงานเป็นเท่าไหร่นะคะ ซึ่งสามารถวิเคราะห์ได้จากรายได้เงินสดสุทธิฟาร์มนะคะ รายได้สุทธิจากการดำเนินงาน รายได้สุทธิฟาร์ม อัตราผลตอบแทนต่อสินทรัพย์ และอัตราผลตอบแทนต่อส่วนของเจ้าของค่ะ
ไม่เพียงแค่กำไรหรือขาดทุนนะคะที่เราได้จากผลการทำฟาร์มนะคะ แต่การวิเคราะห์ผลการทำฟาร์มเองนะคะ ก็ทำให้เกษตรกรหรือเจ้าของฟาร์มนะคะ สามารถที่จะทราบปัญหาในการดำเนินงานระหว่างการทำกิจการฟาร์มนะคะ หลังจากนั้นนะคะก็จะนำผลการวิเคราะห์ดังกล่าวไปแก้ปัญหานะคะ พัฒนาแล้วก็ปรับปรุงประสิทธิภาพ หรือว่าการดำเนินกิจการต่างๆ ภายในฟาร์มให้ดียิ่งขึ้นนะคะ ส่งเสริมให้ประสิทธิภาพในการดำเนินกิจการฟาร์มเป็นไปด้วยดีค่ะ